เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและคณะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ และมาตรการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยมีดร.ทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทาน และดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำอ่างเก็บน้ำประแส และแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้งภาคตะวันออก ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาประแส อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ทั้งนี้อธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า ได้ดำเนินการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน ให้อ่างเก็บน้ำประแส เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งระบบในพื้นที่ EEC ด้วยการปันน้ำจากลุ่มน้ำวังตะโนด ปริมาณ 10 ล้านลูกบาศก์เมตร มายังอ่างเก็บน้ำประแส ให้สามารถใช้เพียงพอไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ และยังได้ปรับแผนโครงการก่อสร้างระบบสูบกลับคลองสะพานมายังอ่างเก็บน้ำประแส ที่เดิมมีผลจะดำเนินการในปี 2564 นำมาดำเนินการให้เร็วขึ้นในปี 2563 เพื่อให้สามารถเก็บกักน้ำไปใช้ในช่วงฤดูฝนนี้ไว้ใช้ในปีถัดไป อย่างไรก็ตามเพื่อการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ EEC ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านน้ำและส่งเสริมเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้อย่างยั่งยืน